1. อธิบายความหมายของเรโซแนนซ์และการเกิดเรโซแนนซ์ได้ 2. ระบุสัญลักษณ์ที่ใช้แทนโครงสร้างเรโซแนนซ์ได้ 3. ยกตัวอย่างของสารโคเวเลนต์ที่มีโครงสร้างเรโซแนนซ์ได้ 4. สามารถนำบทเรียนไปใช้ร่วมกับเนื้อหาในตอนอื่นได้
นักเรียนคงจะพอทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า หลักการเขียนโครงสร้างโมเลกุลทางเคมีแบบลิวอิสเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น ในโมเลกุลของมีเทน มีการนำเอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนของคาร์บอนกับไฮโดรเจน มาใช้ร่วมกันในการสร้างพันธะ ดังนั้นจึงเกิดเป็นพันธะเดี่ยว 4 พันธะในโมเลกุลของมีเทนขึ้น แล้วนักเรียนพอจะทราบหรือไม่ว่า โครงสร้างลิวอิสทั้ง 3 แบบนี้ โครงสร้างใดเป็นโครงสร้างที่ถูกต้องของไนเตรตไอออน
อาจารย์คะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ แบบที่สองก็เป็นไปได้นะคะ แต่แบบที่สามก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ อาจารย์
แล้วนักเรียนคิดว่าโครงสร้างลิวอิสของไนเตรตไอออนแบบไหนที่ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับ หรือว่าโครงสร้างของไนเตรตไอออนจะเป็นไปได้ทั้ง 3 แบบเลยครับอาจารย์ โดยเกิดจากการหมุนโมเลกุลของไนเตรตไอออนไป 120 องศา จึงทำให้เกิดโครงสร้างทั้ง 3 แบบนี้ขึ้น ใช่ไหมครับอาจารย์ ผมนะ งงไปหมดแล้วล่ะครับอาจารย์
ไม่ต้องงงครับนักเรียน การที่โครงสร้างของไนเตรตไอออนเป็นไปได้ทั้ง 3 แบบนี้ ไม่ได้เกิดจากการหมุนของโมเลกุลอย่างแน่นอนครับ แต่โครงสร้างลิวอิสของไนเตรตไอออนเป็นไปได้ทั้ง 3 แบบ เกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเรโซแนนซ์นั่นเองครับ ถ้านักเรียนอยากทราบเหตุผลว่าทำไมโครงสร้างของไนเตรตไอออนจึงเป็นไปได้ทั้ง 3 แบบ โดยไม่เกิดจากการหมุนของโมเลกุล นักเรียนต้องไปศึกษาในเรื่องไอโซโทปเพิ่มเติมนะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักแนวคิดเกี่ยวกับเรโซแนนซ์กันเลยดีกว่านะครับ นักเรียน ก่อนอื่นเรามาทบทวนถึงโมเลกุลโควาเลนต์กันก่อนดีกว่า พันธะโควาเลนต์คือพันธะที่เกิดจากอะตอม2อะตอมที่ใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกัน จนเกิดเป็นโมเลกุลขึ้น การใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน1คู่จะเกิด1พันธะ อะตอมที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันอาจจะเป็นอะตอมชนิดเดียวกัน หรือต่างชนิดกันก็ได้ โมเลกุลที่อะตอมยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโควาเลนซ์เรียกว่าโมเลกุลโควาเลนซ์ โมเลกุลโควาเลนต์บางชนิดสามารถสร้างพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์ได้ โดยพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์นั้นจะคล้ายกับพันธะโควาเลนต์คือมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันของอะตอมสองอะตอม แต่แตกต่างกันที่พันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์มีอะตอมใดอะตอมหนึ่งเป็นตัวให้อิเล็กตรอนถึง1คู่อิเล็กตรอน ส่วนอีกอะตอมหนึ่งจะเข้ามาใช้คู่อิเล็กตรอนเท่านั้น เพื่อให้เป็นไปตามกฎออกเตต โดยจะไม่นำอิเล็กตรอนมาสร้างพันธะด้วย ปรากฏการณ์ที่โมเลกุลโคออร์ดิเนตโควาเลนต์มีโครงสร้างลิวอิสมากกว่า1แบบ จะทำให้เกิดโครงสร้างที่เรียกว่าเรโซแนนซ์ขึ้น โมเลกุลโคออร์ดิเนตโควาเลนต์บางชนิดมีพันธะคู่อยู่ในโมเลกุล เช่น โมเลกุลของโอโซน ตามกฎออกเตตแล้วจะมีโครงสร้างลิวอิสเป็นได้ทั้งแบบที่ 1 และแบบที่ 2 โดยออกซิเจนที่เป็นอะตอมกลางจะสร้างพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนอะตอมหนึ่งและสร้างพันธะคู่กับออกซิเจนอีกอะตอมหนึ่ง ซึ่งถ้าโมเลกุลโอโซนมีโครงสร้างตามนี้ แสดงว่าพันธะทั้งสองในโมเลกุลควรมีความยาวไม่เท่ากัน โดยพันธะเดี่ยวในโมเลกุลก็จะมีความยาวมากกว่าพันธะคู่ แต่จากผลการทดลองวัดความยาวพันธะจริงๆแล้ว พบว่าพันธะทั้งสองข้างในโมเลกุลโอโซนมีความยาวเท่าๆกันคือประมาณ 128 พิโกเมตร โดยจะมีความยาวพันธะไม่เท่ากับพันธะเดี่ยวและพันธะคู่ แต่เป็นค่าความยาวพันธะระหว่างพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่ของออกซิเจนกับออกซิเจน แสดงว่าพันธะทั้งสองในโมเลกุลเป็นพันธะชนิดเดียวกัน ที่มีความยาวพันธะเท่ากัน มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันในการสร้างพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์ ดังนั้น โครงสร้างลิวอิสแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 แบบใดแบบหนึ่ง จึงใช้แทนโครงสร้างโมเลกุลโอโซนไม่ได้ ซึ่งเรียกปรากฏการณ์ที่ทำให้สามารถเขียนโครงสร้างลิวอิสได้มากกว่า 1 แบบ โดยที่มีการจัดเรียงลำดับของอะตอมเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่การกระจายอิเล็กตรอนในพันธะนี้ว่า การเกิดเรโซแนนซ์ การเกิดเรโซแนนซ์ของโอโซนนั้น เกิดจากโอโซนมีโครงสร้างลิวอิสถึง 2 แบบ โดยแบบที่ 1 เกิดจากพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างอะตอมของออกซิเจนทางขวา กับอะตอมกลางของออกซิเจน มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 คู่ โดยที่อะตอมทั้งสองต่างก็ให้ 1 คู่อิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกัน ให้เกิดเป็นพันธะคู่ขึ้น หลังจากที่เกิดพันธะคู่ จะพบว่าอะตอมของออกซิเจนทั้งสองต่างก็ครบออกเตตแล้ว ซึ่งถ้าอะตอมกลางของออกซิเจนยังคงเกิดพันธะโควาเลนต์ชนิดพันธะคู่กับอะตอมของออกซิเจนทางซ้าย ก็จะทำให้อิเล็กตรอนของออกซิเจนอะตอมกลางเกินออกเตตทันที ดังนั้นเพื่อให้สูตรโครงสร้างของโอโซนเป็นไปตามกฎออกเตต ออกซิเจนอะตอมกลางและออกซิเจนทางซ้าย จึงมีการสร้างพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์ร่วมกัน ซึ่งอิเล็กตรอนที่นำมาใช้ในการเกิดพันธะระหว่างอะตอมมาจากออกซิเจนอะตอมกลางเพียงอะตอมเดียว จึงทำให้โมเลกุลโอโซนเกิดโครงสร้างลิวอิสแบบที่ 1 ขึ้น ส่วนโครงสร้างลิวอิสของโอโซนแบบที่ 2 จะมีลักษณะการสร้างพันธะระหว่างโมเลกุลของออกซิเจนทั้ง 3 ที่เหมือนกับโครงสร้างลิวอิสแบบที่ 1 โดยเกิดพันธะโคเวเลนต์ชนิดพันธะคู่ขึ้น ระหว่างอะตอมของออกซิเจนทางซ้าย กับอะตอมกลางของออกซิเจน ซึ่งมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 คู่ ส่วนออกซิเจนอะตอมกลางและออกซิเจนที่เหลือทางขวา มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 1 คู่ แบบพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์โดยที่อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ 1 คู่นี้ ได้จากออกซิเจนอะตอมกลางเพียงอะตอมเดียว จึงเกิดโครงสร้างลิวอิสของโอโซนแบบที่ 2 ขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่ง โครงสร้างลิวอิสที่แสดงการเกิดเรโซแนนซ์เราจะเรียกว่าโครงสร้างเรโซแนนซ์ดังนั้นโครงสร้างลิวอิสทั้งแบบที่ 1 และแบบที่ 2 จึงเป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ของโอโซนนั่นเองครับนักเรียน เมื่อเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการเกิดเรโซแนนซ์และโครงสร้างเรโซแนนซ์กันมาบ้างแล้ว นักเรียนบอกได้หรือไม่ว่า โครงสร้างลิวอิสที่เห็นอยู่นี้เป็นเรโซแนนซ์กันหรือไม่
ไม่เป็นครับ เพราะมีการจัดเรียงลำดับของอะตอมไนโตรเจนและคาร์บอนต่างกัน ซึ่งตามหลักการแล้วเรโซแนนซ์ควรจะมีการจัดเรียงลำดับของอะตอมเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่การกระจายอิเล็กตรอนในโมเลกุลครับ
โอ้เก่งมากครับ แสดงว่านักเรียนเข้าใจถึงความหมายของเรโซแนนซ์กันแล้ว งั้นต่อไปเรามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ที่ใช้แทนโครงสร้างเรโซแนนซ์กันต่อไปเลยดีกว่านะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่า เครื่องหมายลูกศรสองหัว เป็นสัญลักษณ์ที่ยอมรับและเข้าใจกันโดยทั่วไปว่า หมายถึงการเกิดเรโซแนนซ์นั่นเองครับ เช่น โมเลกุลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์โครงสร้างลิวอิสแบบที่ 1 และแบบที่ 2 เป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์โดยใช้ลูกศรสองหัวแสดงการเกิดเรโซแนนซ์ โดยโครงสร้างที่แท้จริงของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไม่ใช่ทั้งแบบที่ 1 และแบบที่ 2 แต่โครงสร้างที่แท้จริงของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นโครงสร้างที่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะคู่กระจายอยู่ทั้ง 3 อะตอม การที่พันธะระหว่างออกซิเจนกับกำมะถันทั้งสองพันธะเหมือนกันนั้น เกิดจากการที่อิเล็กตรอน1คู่ สร้างพันธะตามปกติ และอิเล็กตรอนอีก1คู่ เคลื่อนที่ไปมาระหว่างอะตอมทั้ง 3 อาจกล่าวได้ว่าอะตอมแต่ละคู่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน1เศษ1ส่วน2คู่ ซึ่งสั้นกว่าพันธะเดี่ยว แต่ยาวกว่าพันธะคู่ และเมื่อเขียนโครงสร้างเรโซแนนซ์ผสม อาจใช้เส้นประแทนคู่อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ไปมา ตัวอย่างเช่น โครงสร้างแบบที่ 3 เป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ผสม ที่เป็นตัวแทนของโครงสร้างเรโซแนนซ์แบบที่ 1 และแบบที่ 2 ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับ ครูขอยกตัวอย่างโมเลกุลโควาเลนซ์ที่สามารถเกิดเรโซแนนซ์ได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือโมเลกุลของเบนซีน โดยโมเลกุลของเบนซีน เมื่อนักเรียนพิจารณาโครงสร้างเรโซแนนซ์แบบที่ 1 และแบบที่ 2 ของเบนซีน จะพบว่าพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเป็นพันธะเดี่ยวสลับกับพันธะคู่ โดยตามหลักแล้ว ความยาวพันธะต้องไม่เท่ากัน คือพันธะเดี่ยวจะต้องมีความยาวพันธะที่มากกว่าพันธะคู่ แต่จากการทดลองพบว่าพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนในโมเลกุลของเบนซีนยาวเท่ากัน โดยอิเล็กตรอน1คู่จะอยู่ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน แล้วยังมีอิเล็กตรอนอีก1คู่ที่เคลื่อนที่ไปมาทั่วทั้งโมเลกุล แสดงว่าโครงสร้างที่แท้จริงของเบนซีน จะต้องอยู่ระหว่างโครงสร้างทั้งสองแบบนี้ ซึ่งอาจเขียนแทนด้วยสูตรเรโซแนนซ์ผสม นั่นก็คือ พันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน มีสมบัติอยู่ระหว่างพันธะเดี่ยวและพันธะคู่ทำให้เกิดโครงสร้างเรโซแนนซ์ขึ้นนั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับ ครูขอยกตัวอย่างโมเลกุลโควาเลนต์ที่สามารถเกิดเรโซแนนซ์ได้อย่างชัดเจนอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโมเลกุลของคาร์บอเนตไอออน โดยถ้าคาร์บอเนตไอออนเขียนสูตรโครงสร้างให้เป็นไปตามกฎออกเตตแล้วจะพบว่าคาร์บอเนตไอออนมีพันธะ คาร์บอนกับออกซิเจนเป็นพันธะคู่1พันธะ และพันธะเดี่ยว2พันธะ โดยโมเลกุลของคาร์บอเนตไอออน เมื่อนักเรียนพิจารณาโครงสร้างจะพบว่าคาร์บอเนตไอออนจะมีโครงสร้างเรโซแนนซ์ได้ถึง3แบบ โดยเมื่อวัดความยาวพันธะจากผลการทดลองพบว่า ความยาวพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนเท่ากับ 129 พิโกเมตร เท่ากันทั้ง 3 พันธะ ซึ่งความยาวพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนในโมเลกุล พบว่ามีค่าอยู่ระหว่างพันธะคู่และพันธะเดี่ยวของคาร์บอนกับออกซิเจน ทำให้อธิบายได้ว่าคาร์บอน 1 อะตอมกับออกซิเจน 3 อะตอม ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 4 คู่ในการสร้างพันธะ โดยมีอิเล็กตรอนอยู่ 3 คู่ที่อยู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับอะตอมของออกซิเจนทั้ง 3 ส่วนที่เหลืออีก 1 คู่จะเคลื่อนที่ไปมาระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับอะตอมของออกซิเจนทั้ง 3 เป็นผลให้ความยาวพันธะทั้ง 3 เท่ากัน แสดงว่าโครงสร้างที่แท้จริงของคาร์บอเนตไอออนจะต้องอยู่ระหว่างโครงสร้างทั้ง 3 แบบนี้ ซึ่งอาจเขียนแทนด้วยสูตรเรโซแนนซ์ผสม นั่นก็คือ พันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจน มีสมบัติอยู่ระหว่างพันธะเดี่ยวและพันธะคู่ทำให้เกิดโครงสร้างเรโซแนนซ์ขึ้นนั่นเองครับนักเรียน จากการที่นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหาแนวคิดเกี่ยวกับเรโซแนนซ์มาทั้งหมดแล้ว นักเรียนจะสามารถสรุปภาพรวมได้ว่า โมเลกุลที่จะสามารถเกิดเรโซแนนซ์ได้นั้น ต้องเป็นโมเลกุลที่สามารถเขียนโครงสร้างลิวอิสได้มากกว่า 1 แบบ โดยจะเกิดปรากฏการณ์ที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปมาภายในโมเลกุล และจะมีการสร้างพันธะร่วมกันแบบพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์ระหว่างอะตอมเกิดขึ้น จากการที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปมาทั่วทั้งโมเลกุลนี้เอง จึงทำให้สามารถเขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสได้มากกว่า 1 แบบ จึงเป็นที่มาของการเกิดเรโซแนนซ์นั่นเองครับนักเรียน และก็หมดเวลาสำหรับการเรียนเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับเรโซแนนซ์แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าวิชาเคมีน่ะง่ายกว่าที่คิด สวัสดีครับ